เบิ่งปลาผักปังเฮ็ดข้างให้ ข้างให้ ผักเสียนก็มีเด้อผักเสียน หอบนึง ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบน ขึ้นสูงอะไรหยอดเหี่ยว ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบนอันนี้จงไว้ให้พี่น้อง ได้เตรียมพ่อแล้ว เบิ่งป้านี่แน่ เบิ่งป้านี่พี่น้องผักปัง ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบน น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย งามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง อันนี้จงไว้ให้พี่น้อง ได้เตรียมพ่อแล้ว เบิ่งป้านี่แน่ เบิ่งป้านี่พี่น้องผักปัง เบิ่งป้าผักปังเฮ็ดข้างให้ ข้างให้ ผักเสียนก็มีเด้อผักเสียน หอบน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย งามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง งาม
ขึ้นสูงอะไรหยอดเหี่ยว
งามบ่ ไปจ้า
ขึ้นสูงอะไรหยอดเหี่ยว
เลย เบิ่งปลาบ่ทันเจ็บพี่น้อง น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย งามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง งาม ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบน
ขึ้นสูงอะไรหยอดเหี่ยว
บนบนบนห่านก็มี สวนหลังบ้านมีแต่ของกินพี่น้องพุ่น ปังปังจ้าปังปัง ปังปัง ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบนจ้า เบิ่งพี่น้อง ปังบ่พี่น้องปังบ่ คักเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง ผักปังนะคะผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบน เก็บผักปัง ผัดน้ำมันหอย ผัดจ้า เบิ่งพี่น้อง ปังบ่พี่น้องปังบ่ คักเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไงน้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย งามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง งามบ่ ไปจ้าจ้า เบิ่งพี่น้อง ปังบ่พี่น้องปังบ่ คักเนาะจ้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งไง ปังปังจ้าปังปัง ปังปัง ปังปังจ้าปังปัง
ปังปัง ขึ้นสูงหลายยอดมันเหี่ยว
เลย เบิ่งปลาบ่ทันเจ็บพี่น้อง น้ำมันหอยนะคะน้ำมันหอย งามคักเนาะพี่น้องเบิ่ง งาม เบิ่งปลาผักปังเฮ็ดข้างให้ ผักเสียนก็มีเด้อผักเสียน หอบงามบ่ ไปจ้า เบิ่งปลาผักปังเฮ็ดข้างให้ ผักเสียนก็มีเด้อผักเสียน หอบนึง
ปังปังจ้าปังปัง ปังปัง
เก็บผักปัง ผัดน้ำมันหอย ผัด เบิ่งปลาผักปังเฮ็ดข้างให้ ผักเสียนก็มีเด้อผักเสียน หอบนึง บักมี่บักม่วง บักหมากบักกอ พอได้กินจ้า บนบนบนห่านก็มี สวนหลังบ้านมีแต่ของกินพี่น้องพุ่น บักมี่บักม่วง บักหมากบักกอ พอได้กินจ้า
ขึ้นสูงหลายยอดมันเหี่ยว ขึ้นสูงหลายยอดมันเหี่ยว
อันนี้จงไว้ให้พี่น้อง ได้เตรียมพ่อแล้ว เบิ่งป้านี่แน่ เบิ่งป้านี่พี่น้องผักปัง
ปังปังจ้าปังปัง ปังปัง บักมี่บักม่วง บักหมากบักกอ พอได้กินจ้า ผักปังนะคะ ผักปัง ผักปังจ้า ปังผักปังบนน้ำมันหอยนะคะ